คนถ้ารับมาแล้วก็ต้องทำตามทำแบบนี้ครับ ลุกลี้ลุกลน เร่งรัดรีบร้อน เพราะรับเขามาแล้วอ่ะ ถ้าไม่รีบทำ ฝั่งนู้นเขาก็ท้วงติง เฮ้ยทำไมมึงไม่ทำมารับตังกูมาแล้วอ่ะ ไอ้นี่ก็รีบเร่ง ผมว่าเรื่องนี้ มันน่าจะเกี่ยวกับพ่อนายกครับไม่ใช่นายกเอง เพราะว่า หลังจากเมื่อวานนี้ ที่เรา บุกไปที่ รัฐสภา หลายๆประเทศได้ติดต่อ มายังหลายๆคน ว่าหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศนั้นเขาได้ดูพวกเราอยู่ แล้วเขาก็ชื่นชม พี่น้องที่อยู่ที่นี่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ที่ ร่วมใจกันช่วยเชียร์และร่วมใจกันมา พร้อมๆกับโห่ไล่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าอุ๊งอิ๊งครับพวกนั้น แสดงให้ ฝ่ายมีอำนาจ ได้เห็นพวกเราอย่างชัดเจน ที่ผู้มีอำนาจสบประมาท ว่าม็อบน้ำหมากบ้าง ม็อบขี้หมาบ้าง <laughs> น้ำหมากและขี้หมา อยู่กลางแดดไม่ละลายก็แล้วกันนะเว้ย เมื่อวานนี้ทุกคนบอกว่าร้อนมาก แดดจัดจ้านี่หน้าก็ดำพี่น้องก็หน้าดำคล้ำเครียดแต่ดำอย่างเรามันมีเสน่ห์นะเว้ย ดำให้ควายตรงข้ามเข้มขลังเว้ย แดดร้อนแค่ไหน เรายังเย็นได้แต่แดดร้อนข้างนอกข้างในเมื่อวานนี้เย็นฉ่ำพี่น้องครับใจมันเย็นหนาวหนาวร้อนร้อนเลยยิ่งกว่าเราเป็นไหนไหน ในการต่อต้านคาสิโน พี่น้องประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่า ไม่เอากันทั้งนั้นแหละครับ พระสงฆ์องค์เจ้า และใครต่อใคร มีแต่พ่อนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับจะเอาท่าเดียวเลย ก่อนหน้านี้ก็ขู่พรรคร่วมรัฐบาล บอกว่าถ้าไม่ยกมือสนับสนุน ขับออกไปเลยจริงเท็จแค่ไหนเป็นข่าวครับ หลังจากนั้น พอพี่น้องประชาชนส่งเสียงโห่ร้องกันทั้งประเทศ ทำท่า ไม่ไว้วางใจแล้ว เสียงในสภาของรัฐบาลพรรคร่วมต่างๆ ทำท่าจะ ไม่ยกมือให้แล้ว ก็เลยเกิดการกลัวขึ้นมาครับพี่น้อง เมื่อวานถ้าโหวตวาระ แรกเข้าไป กลัวไม่ผ่าน พอไม่ผ่านปั๊บเสียงไม่พอ ทำอย่างไรครับไม่ลาออกก็ต้องยุบสภา นี่แหละครับเป็นชัยชนะของประชาชนที่กูร้องตะโกนไปบอกว่าไม่เอาคาสิโนไงครับ นี่เป็นชัยชนะของพี่น้องประชาชน แต่ว่าพี่น้องครับ ไอ้นั่นมันถอยนะครับไม่ใช่ถอน ถ้าถอน มันเอาออกไปยกออกไป ญัตตินี้จะไม่เกิดขึ้นอีกสำหรับรัฐบาลชุดนี้ถ้าไม่เอามาใหม่ ถอยไม่ใช่ถอน ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับคำว่าถอยแต่ยังไม่ถอนนี่มันเอามาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าสภา ยังไม่ปิด แต่นี่พอสภาปิดวันนี้ เปิดกรกฎาวันที่3เผลอๆวันที่3ปั๊บเปิดปุ๊บมันเอาเข้าเลยและมันออกวาระ1 2 3ไปเลยก็ได้ครับพี่น้องครับ ไอ้พวกนี้มันชอบลักหลับ นิรโทษกรรมสุดซอยมันก็ลักหลับมาแล้ว แต่พ่อแม่พี่น้องรู้ทันจึงตะโกนขับไล่ยิ่งลักษณ์ไปไหนไม่รู้แล้วเวลานี้ นี่มาจะลักหลับ คาสิโน ไอ้นั่นสุดซอยช่วยพ่ออย่างเดียวนะตอนนั้นช่วยพี่ แต่นี่คาสิโนทำท่าจะช่วยพ่อแต่ทำลายประเทศชาติครับพี่น้องครับ ก็ทุกคนบอกมาแล้วนี่ ในหลวงรัชกาลที่5ในหลวงรัชกาลที่9ท่านมีพระบรมราโชวาทท่านมีราชหัตถ์ บอกไว้อย่างชัดเจนอย่างที่คุณจตุพรออกมาบอกกับพี่น้อง ราชบัณฑิต ศาสนาทุกศาสนาพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า แพทย์ จุฬาหลายหลายรุ่นแล้วอีกพี่น้องตั้งมากมายเขาไม่เอาคาสิโนครับ ดังนั้นเมื่อวานถ้าเกิดสมมุติว่า พรรคเพื่อไทยดันทุรังเข้าไปเผลอๆทักษิณชินวัตรป่านนี้จมดินเลยครับพี่น้อง จึงให้ถอยครับ ถอยไปก่อน พอถอยไปแล้วทำยังไงครับ ไอ้ที่รับตังไปแล้วเนี่ยอาจจะไปคุยกันได้ ว่าเฮ้ยนี่มันถอยนะ ยังไม่ถอนอย่าสวนกระแสพี่น้องประชาชนเลยนู่มึงดูยายแก่ๆที่อยู่หน้าสภาดิเมื่อวานมันยังไม่ถอยเลยกูขอถอยก่อนดีกว่า ถอยก่อนครับ เห็นไหม หลังจากนั้น มีสสฝ่ายรัฐบาลนี่แหละครับ ออกมาพูดในสภา บอกว่าไม่สนับสนุนคาสิโนเห็นไหมครับ แต่หัวหน้าพรรคบอกเอ้ยนั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวหรือไม่ส่วนตัวก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเด็ก วายเจนใช่ไหมรุ่นคราวเดียวกับนายกรัฐมนตรีมันยังคิดถูกเลยว่าคาสิโนไม่ดีลูกของนายเนวินที่ชอบไหมครับ ถ้าเขาพูดจากใจพูดจากความเป็นจริงผมชื่นชมไอ้นายคนนี้ว่ะ ชื่อชัยชนกใช่ไหมครับ ใครจะชอบการพนันก็ชอบเถอะครับในประเทศไทยนี่คนชอบผมว่ามาก แต่จะให้ประเทศไทยมาแปดเปื้อนสิ่งดำๆสิ่งชั่วร้ายเราไม่เอาครับ แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองเป็นขวานทอง มึงจะเอา ขี้ตะกั่วมา ติดไว้เหรอครับ ประเทศไทยมันเป็นขวานทองใครไปใครมา นับถือพระพุทธศาสนา เกิดแก่เจ็บตายมึงไม่รู้หรือไอ้บ้า รวยก็รวย เงินทองก็เยอะแยะ มึงจะเอาเงินไปไหนนักหนาวะฮะตระกูลเนี้ย รู้ไหมว่าพระพุทธศาสนาเขาสอนว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เกิด ขึ้นมาตั้งอยู่และก็ดับไป เกิดแก่เจ็บตายทุกอย่างมีการแปลเปลี่ยนไปทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนสุดท้ายก็ตายครับ ไม่ว่าคุณจะจนยังไงสุดท้ายก็ตายครับ เพราะเราไม่เลือกเกิดกันไม่ได้หรอกครับ อุ๊งอิ๊งไม่รู้ว่ามีกรรมหรือมีบุญที่เกิดเป็นลูกทักษิณชินวัตร บางคนบอกว่านี่กรรมบันดาลให้มันมาเกิดเป็นลูกทักษิณเพราะพ่อใช้งานมันไง คนเราเวลาเกิดเลือกเกิดกันไม่ได้ครับแต่คนเราเลือกที่จะทำความดีได้ครับ ผมคนหนึ่งที่เคยร่วมสู้ ข้างแต่ก่อนนี้อยู่ตรงข้ามกับพี่น้อง ต้องขอชื่นชมพี่น้องที่พี่น้องสายตายาวไกลมากกว่าผม ที่ว่าเห็นว่าตระกูลนี้มันสร้างความวิบัติให้กับประเทศไทยครับ แต่ผมสู้ด้วยหลักการประชาธิปไตย อะไรที่ไม่ถูกต้องผมขวางไม่ว่านั่นจะเป็นใครหน้าไหนครับพี่น้องครับ เรายืนหยัดบนความถูกต้อง ความจริงครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายความจริงจะชนะทุกสิ่งพี่น้องจำผมไว้ แล้ววันนี้เราต่อสู้กับความเป็นจริงครับ เราไม่ได้ต่อสู้กับความตายแต่เราต่อสู้กับความเป็นจริงเพื่อให้กับลูกหลานของเราในอนาคต หลายคนทั่วโลกโทรมาบอกว่าดีแล้ว ต่างชาติ ที่คนไทยไปอยู่ต่างชาติต่างประเทศ เขาโทรมาให้กำลังใจ เหนืออีสานกลางใต้ตั้งเวที โฮให้กับรัฐบาลต้านคาสิโนเมื่อวานนี้ ดังนั้นมันจึงถอยไงครับพี่น้อง ถอยไปก่อนแต่เราต้องยืนหยัดสู้อยู่อย่างนี้ครับ หลายหลายคนที่อยู่ทางบ้าน ส่งข่าวมาบอก ฝากบอกกับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วย ว่าบางทีเขาอยากจะมาเมื่อวานนี้ แต่ด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างดูลูกบ้าง รัฐบาลไอ้บ้านี่เป็นนายกรัฐมนตรีทำให้จนลงมากขึ้นบ้าง จึงมาไม่ได้ แต่ก็เชียร์อยู่ทางบ้านตบมือให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านและไม่ได้มาด้วยครับ แต่เขาบอกว่ายังมีเวลาที่เราจะต้องต่อสู้ เพราะสิ่งนี้มันยังอยู่ในสภาจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อยู่ที่พวกเราจะนัดกันไปที่หน้ารัฐสภากันอีกครั้งนะครับ และคอยดูกันนะครับ ระหว่างอุ๊งอิ๊งกับคาสิโนไหนจะไปก่อนกันหรือมันจะไปพร้อมๆกันครับ หลายๆคนในรัฐบาล บอกว่าเฮ้ยพวกค้านเนี่ยจะค้านทำไมนักหนาวะ ก็ให้เขาทดลองใช้ ลองทำมันก่อนที่ทำไม่ดีค่อยเลิกไอ้บ้า มึงไม่รู้ที่มึงเอาอุ๊งอิ๊งมาทดลองเป็นนายกรัฐมนตรีทำชาติชิบหายไปถึงไหนอะ นี่แค่ลองเอาอุ๊งอิ๊งเป็นนายกอะ บ้านเมืองก็ เจ๊งระเนระนาด ตึกถล่ม แผ่นดินไหว สร้างความชิบหายอะไรนักหนาเพราะมึงมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ นี่เลยครับที่พรรคเพื่อไทยทดลองเอาอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นไงล่ะครับวันนี้เสียหายไหมเอาออกได้ไหม ต้องให้พวกผมพี่น้องที่นี่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านมาตะโกนด่าทุกวันอย่างเงี้ยมันชื่นใจพวกมึงแล้วหรือ แล้วไอ้คาสิโนพี่น้องที่รักทั้งหลาย มันไม่ใช่ทำแล้วมันเลิกทำวันนี้เลิกพรุ่งนี้นะ มันต้องขอสัมปทานกันเป็นปีๆ มันไม่ใช่ขอวันนี้ให้ลองทำก่อน ถ้ามีคนมาเล่นและสร้างความเสียหายกูยกเลิกไม่ได้ครับ มันต้องทำอย่างน้อย30 ปี ใน1 ปีก็สร้างความบรรลัยให้กับประเทศไทยไม่รู้จักจบจักสิ้นแล้วครับพี่น้อง และนานาชาติทั่วโลก เวลาเขามาเล่นการพนันเขาไม่เที่ยวถ้าคนที่เขามาเที่ยวเขาไม่เล่นการพนันครับ นอกเสียจากว่าบ้านนั้นเล่นกันทั้งครอบครัวแล้วก็ไปกันหูดำตำจิกก็เล่นกันในนั้นแหละครับ นายกอุ๊งอิ๊งมาบอกกับพี่น้องว่าเอาแล้วไม่เป็นไร เมื่อไรก็ เข้าไปได้ตอนนี้อยู่ในช่วงที่จะต้องไปทำความเข้าใจ กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านให้เขาเข้าใจกันก่อน แล้วหลังจากนี้เมื่อเปิดสภาค่อยว่ากันใหม่ พี่น้องครับ ต่อให้ร้อยอุ๊งอิ๊งกับร้อยทักษิณไปบอกพี่น้องประชาชนผมเชื่อมั่นว่าคนตอแหลตบัดสัตว์ไม่มีคนไหนในประเทศไทยเชื่อฟังเขาเหล่านี้ครับ อีแค่ไปยืนปราศัย ก่อนเลือกตั้ง จะบอกว่าให้ทำนั่นทำนี่ทำโน่น เคยทำมั่งไหมครับพี่น้องครับ เคยทำให้พี่น้องเห็นมั่งไหมไม่มีแต่ไอ้เรื่องดีๆมันไม่ทำมันจะทำแต่เรื่องชั่วๆไงครับ ดูหน้าหนูไว้สิหนูจะไม่จับมือกับพวกรัฐประหารหนูจะไม่ทำนั่นหนูจะไม่ทำนี่ไอ้อับเปรียเอ้ย แต่สุดท้ายก็ทำตรงกันข้ามกันหมด แล้ววันนี้จะไปบอกกับพี่น้องประชาชน อธิบายเรื่องคาสิโนว่ามันไม่มีคาสิโนก็คือบ่อนแต่นี่มันเป็นคอมเพล็กซ์ไอ้บ้า ถ้าจะทำคอมเพล็กซ์ก็ไปทำที่มันไม่ต้องใช้กฎหมายรับรองหรอกพรบโรงแรมก็มีอยู่แล้ว โรงละครก็มีอยู่แล้วจะทำสวนสนุกตรงไหนก็มีอยู่แล้วมึงจะมาเขียนจดกฎหมายใหม่ทำไมวะ คาสิโนจะมี 5% 1% จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามมันก็คือบ่อนการพนันครับพี่น้อง บ่อนการพนันก็บ่อนการพนันจะไปสอดแทรกตรงไหนจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ก็บ่อนการพนันทำลายชาติครับ ท่านอาจารย์ปัญญานันทภิกขุวันก่อนผมก็เอาสาธุธรรม มาอ่านให้ท่านฟังแล้ว ว่าผีร้ายทำลายชาติ ถ้ารัฐบาลใดๆหรือประเทศใดสนับสนุนให้ประชาชนเล่นการพนันไม่ว่าประเทศใดจะนำความวิบัติและความเสื่อมเสียมาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยชาตินั้นครับ พระสงฆ์เจ้า บอกว่าอย่างนี้ตลอดเวลา แต่พวกบ้านี้ไม่ฟังครับ จะไม่ฟังยังไงครับ สงกรานต์ปีที่แล้ว ตอนเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ มีคนก็บอกว่ามันไปทำข้อตกลงเรื่องบ่อนคาสิโนในประเทศไทยแล้วไม่รู้รับตังมาหรือเปล่าครับพี่น้องครับ คนถ้ารับมาแล้วก็ต้องทำตามทำแบบนี้ครับ ลุกลี้ลุกลน เร่งรัดรีบร้อนเพราะรับเขามาแล้วอ่ะ ถ้าไม่รีบทำ ฝั่งนู้นเขาก็ท้วงติงเฮ้ยทำไมมึงไม่ทำว่ารับตังกูมาแล้วอ่ะ ไอ้นี่ก็รีบเร่ง ผมว่าเรื่องนี้ มันน่าจะเกี่ยวกับพ่อนายกครับไม่ใช่นายกเอง ไม่ใช่นายกเองนายกเองเป็นผู้ตกลง แต่บอลคาสิโนน่าจะทักษิณชินวัตรเป็นคนไปตกลงครับ เพราะก่อนหน้านี้ ผ่านครม.เสร็จ อุ้งอิงก็บอกไม่รีบหรอกเราไม่รีบ ไป ให้สัมภาษณ์ที่ต่างจังหวัด แต่ในสภา วันที่3วันนั้นพี่น้องเห็นไหมที่เราไปกันวันแรก ไอ้บ้าลูกสมุน นายใหญ่ของเขา ก็พยายามดันทุรัง ให้เอาวาระเร่งด่วนเรื่องคาสิโนมาไว้เป็นญัตติวาระแรกอันดับหนึ่งครับ ก่อนใครเพื่อนครับ นี่แสดงว่าอุ๊งอิ๊งนายกไม่รู้เรื่องแต่พ่ออยู่เบื้องหลังให้ทำแบบนี้ครับ แล้วเป็นไงล่ะครับวันนี้ สิ่งที่เขาเลื่อน ต้องตบมือให้ตัวเองนะครับ ที่ยอมไปนั่งหน้าดำคล้ำเครียดตากแดดให้เขาเห็นเมื่อวานนี้ครับ ต้องตบมือให้ตัวเอง ว่าเราก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน เขาบอกว่าเราม็อบคนแก่ม็อบน้ำหมากม็อบขี้หมาอะไรก็ไม่ต้องไปใส่ใจอยู่ที่ใจที่เราจะทำความดีครับพี่น้อง ตราบใดที่เราจะเดินไปกับความเป็นจริง สิ่งนั้นคือความดีทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าได้บุญได้กุศลและได้รับชัยชนะในที่สุด ประเทศไทยมีสิ่งสวยงามเหลือเกินมากมายครับ ที่นานาชาติทั่วโลก จะมาเที่ยวจะมาเชยชม อย่างน้อยถึงแม้เราจะแก่แต่เรายิ้มเก่งครับคนไทย แค่ยิ้มรับ ถึงแก่แค่ไหนก็สวยไหมครับดูผมยิ้มดิครับหน้าตาดีไหม จะน่าดูยังไงถ้าเรายิ้มมันระรื่นครับ ดังนั้นนานาชาติทั่วโลกเขาให้การยอมรับการยิ้มของคนไทยเนี่ยครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่เขาลือไปทั่วโลกและเขาอยากจะมาเมืองไทย แต่ไอ้อุ๊งอิ๊งกับพ่อ พยายามทำบ่อนการพนันให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์และเชิญคนทั่วโลกมาที่นี่ไอ้บ้า นั่นมันซบเซาต่างหากเว้ยไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ มันยิ่งทำให้ประเทศซบเซา สามเสื่อม มันไม่ใช่เป็นการซอฟต์พาวเวอร์และจะให้คนทั่วโลกมาเที่ยว ใครจะมาเที่ยวหรอเมื่อสังคมเสื่อมทราม มาเลเซียเขาก็เจอกันมาแล้วครับ แล้วมาเลเซียที่เขามีบ่อน พวกมาเฟียที่เขาสร้างบ่อน เขาต้องขยายฐาน เพื่อให้มีอีกแห่งหนึ่ง แต่นายกมาเลเซียไม่ยอมครับ แล้วเขาจะเลิก บ่อนคาสิโน จะไปปรับปรุงเด็กของเขา ทำเรื่องการศึกษา ทำเรื่อง คอมพิวเตอร์อะไรผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันเพราะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ นี่ไง ปัญญาประดิษฐ์ เขาจะทำปัญญาประดิษฐ์มาสู้กับคนทั่วโลก บ่อนเขาไม่เอาแต่บ้านเราการศึกษามึงไม่สนใจมึงสนใจแต่ให้เด็กมาเล่นการพนันเนี่ยวะ ทำไมรัฐบาล ไม่พูดไม่อธิบายและไปประชุมปรึกษาหารือตั้งคณะกรรมการ พัฒนาหรือปฏิรูปการศึกษาในประเทศไทยวะ มันต้องช่วยสิ คนไทยเด็กไทยวันนี้ภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ผมนี่ไม่รู้สักงงภาษาอังกฤษ ไอ้ผมนี่ภาษาอังกฤษไม่ไหวภาษาไทยยังไม่แข็งแรงด้วยนะครับ เนี่ย การศึกษาในประเทศไทยทำไมรัฐบาล จึงไม่ส่งเสริมปฏิรูป ให้เด็กรู้ภาษา ในอาเซียนอย่างน้อยๆก็ ทำดูสิว่าเป็นยังไงแต่นี่ไม่คิดครับ ดังนั้นพอประชาชน มาขัดขวางเรื่องบ่อนกาสิโน ก็หาว่าพวกเราเนี่ยทำไมไม่ไป ชุมนุม ขับไล่บ่อน ใต้ดินกันบ้างหรือบ่อนเถื่อนกันบ้าง ไอ้บ่อนเถื่อนมันเป็นเรื่องของมึงที่มึงจะต้องไปปราบปรามเรื่องของกูกูจะไปไล่มึงไม่เอาคาสิโนไว้เพราะมึงจะทำ หน้าที่พวกเราไม่ใช่ต้องไปจับบ่อนเถื่อนหน้าที่ของพวกมึงคือต้องไปไล่บี้บ่อนเถื่อนนู่น ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับ เราเดินมาถูกทางแล้วครับ และเราจะต้องเดินต่อไป เรื่องบ่อนการพนัน ถ้าเขาเอาออกไปเรื่องอื่นที่มันอับทำอัปรีเราต้องต่อสู้กันต่อไปไม่ใช่หยุดกันแค่นี้ครับ ประเทศไทยสีขาว ทุกเสื้อสี ในอดีตที่ผ่านมา มีความขัดแย้งแตกแยกมองหน้ากันไม่ติด ผมคนหนึ่งที่อยู่ กับเสื้อสีหนึ่งในอดีตที่ผ่านมา แต่ผมคนหนึ่งครับ ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันสีฝ่ายตรงข้ามเลย เขาถูกทุบถูกตีถูกทำลายผมแทบน้ำตาแทบร้องไห้ทั้งที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้าม เพราะผมเข้าใจเสื้อสีทุกเสื้อสีในอดีตที่ผ่านมาทำด้วยความถูกต้องและถูกหลักที่ตัวต้องทำสิ่งที่พี่น้องแต่ละเสื้อสีเห็นว่าไอ้นี่มันทำไม่ถูกต้องสิ่งที่ผมเห็นผมก็เห็นว่าไอ้มันไม่เป็นประชาธิปไตย แต่วันนี้เราเห็นด้วยกันไหมครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่เสื้อสีใดมีความขัดแย้งแบบไหนอย่างไรที่ผ่านมา วันนี้เราต้องเอาประเทศไทยเป็นที่ตั้งทำสิ่งที่ถูกต้องให้มันเกิดขึ้นในประเทศนี้ประเทศไทยต้องสีขาวนี่แหละครับ เราต้องสร้างความบริสุทธิ์ ให้กับประเทศไทย เหมือนแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองเนี่ย ไม่ต้องเอาตะกัวมา ไม่ต้องเอาขี้หมูขี้หมามาแปะเปื้อนประเทศไทย บ่อนการพนันคาสิโนก็เหมือนขี้หมูขี้หมาขี้อะไรทั้งหลายแหละครับที่เขาไม่เอาเลยเอามาโปะไว้ในประเทศไทย เราไม่เอาใช่ไหมครับพี่น้อง ดังนั้นเดินหน้าต่อสู้กับมันคว้าควันกันไปชัยชนะจะเป็นของเราครับ ไม่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ ประเทศนี้ยังมีพระสยามเทวาธิราช มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละครับ เรามาปราศัยตรงนี้ทุกคืนทุกคืน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้รู้ท่านได้เห็นท่านก็ให้พรเราทุกวี่ทุกวัน ว่าพวกเรามาอยู่ตรงนี้ต้องการสร้างคุณงามความดีและต่อสู้เพื่อความถูกต้องให้เกิดขึ้นในประเทศนี้ ผมเชื่อมั่นครับ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องช่วยเรา ในเมื่อเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ตราบใด ไอ้พวกจันไรทั้งหลายที่มันคิดไม่ดีกับประเทศชาติ สักวันหนึ่งมันต้องหนีออกนอกประเทศเป็นแน่แท้ครับพี่น้องครับ เขาอาจจะมีวาสนาในระดับหนึ่ง ที่มาได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่วิบากกรรมในครั้งนี้ขององค์อินเพราะพ่อบันดาลให้มาครับ ผมไม่รู้ สิ่งที่ทักษิณชินวัตรเข้ามาในประเทศไทย อาจจะมารับลูกคนนี้ที่เขารักไปต่างประเทศพร้อมกับเขาและไม่มีวันกลับก็เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ทั้งนั้น ดังนั้นตราบใดที่ประชาชน ยังยืนหยัดและสู้ต่อไป เราไม่มีคำว่าพ่ายแพ้เป็นอันขาดครับ อย่าคิดว่ามีอำนาจ อยู่ในทำเนียบ มีทหารมีตำรวจเยอะแยะมากมายคอยสกัดกั้นคอยคุ้มครอง แต่หารู้ไหมว่าข้าราชการทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นลูกพี่น้องประชาชนคนไทยเหมือนกัน เขารู้จักรับผิดชอบชั่วดีเขารู้ว่าอะไรผิดหรืออะไรถูก ดังนั้นผมเชื่อมั่นพี่น้องตำรวจทั้งหลายว่าท่านก็จะเห็นไปกับประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศครับ วันที่เราไปทำนี่เราวันที่เราไปรัฐสภา พี่น้องตำรวจเราเห็นใจครับ เห็นใจที่เขามาต้องมาตากแดดตากกลำหน้าดำไปกับเรา แต่ไม่ให้เขามาคุ้มครองคนทำไม่ดีอยู่ในทำเนียบนะ เขาไม่ได้มาปกป้องแต่เขาทำเพื่อหน้าที่ของเขาตบมือให้ตำรวจทั้งหลายเหล่านั้นครับ ตำรวจและทหารไม่ใช่ศัตรูของเรา เพราะตำรวจและทหาร คอย ปรนนิบัติดูแลชาติ ไม่ให้เกิดความวุ่นวาย ไม่ให้ เกิดความสูญเสีย ตำรวจก็อยู่ชั้นใน ดูแลความเรียบร้อยเขาไม่ได้มาปกป้องนายกรัฐมนตรีแต่เขามาดูความเรียบร้อย วันหนึ่งถ้าสู้กันแตกหัก ผมคิดว่าตำรวจหลายคน ต้องอยู่ข้างประชาชนอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นวันนี้ เราต้อง ขอบคุณพี่น้องตำรวจทั้งหลาย ที่คุยกันรู้เรื่องไม่สกัดขัดขวาง ให้เราเดินไปได้ถึงรัฐสภาในวันนั้นตบมือให้เขาเหล่านั้นหน่อยครับ ที่เราไปในสภา เราก็ไปบอกกับสส ไปบอกว่าไอ้นี่มันเป็นพรบธุรกิจบันเทิง ครบวงจร คือบ่อนคาสิโน ทั้งสสฝ่ายค้านและรัฐบาลที่เป็นลูกสมุน ของกลุ่มทุนที่จะให้ทำก็คือพรรคเพื่อไทย เราเดินไปบอกเขาส่วนเขาจะทำแค่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่เขาครับ ถ้าเขาจะเป็นขี้ข้าก็เป็นขี้ข้าไปตลอดชาติก็แล้วกัน แต่ถ้าไม่ยอมเป็นขี้ข้า ก็ออกมาอยู่ข้างประชาชนนี่ อันไหนที่ไม่ดี อย่าให้เขาใช้และไปทำรับใช้เขาสสฝ่ายค้านวันนั้นพรรคพลังประชารัฐ ออกมายืนยันกับพี่น้องอย่างชัดเจนหรือเป็นเพราะเขาเป็นฝ่ายค้านและเขามาค้านก็ไม่รู้นะครับ แต่ไม่เป็นไรมาเถอะ อันไหนที่ไม่ดีมาค้านกับพี่น้องประชาชนนี่ อย่าไปร่วมไม้ร่วมมือกับรัฐบาลทำสิ่งเลวๆทรามต่ำช้าให้เกิดขึ้นในประเทศนี้ครับ ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ก็มา พอหอมปากหอมคอ ก่อนจะลงจากเวที ก็ขอรดน้ำดำหัวพี่น้อง ใช้น้ำใจนี่แหละครับรดน้ำดำหัวพี่น้องประชาชนทั้งผู้เฒ่าผู้แก่แม่เฒ่าทั้งหลาย ขอพรจากท่าน ในการสู้รบครั้งนี้ขอให้ชัยชนะจงเป็นของประชาชนครับ ทุกคนที่อยู่ทางบ้าน เมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วส่งต่อไปทั่ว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 นะครับ ว่าเราในเวทีนี้ ต้องการล้างประเทศไทยให้มันขาวสะอาดครับ ล้างครั้งนี้ล้างสิ่งสกปรกที่สกุลชินวัตรทำไว้ครับ ตราบใดที่คาสิโนยังอยู่ ในสภายังมีญัตติอยู่เราก็จะยืนหยัดสู้กับมันให้ถึงที่สุดครับ ตราบใด ที่อุ๊งอิ๊งยังอยู่ไม่แน่นะถึงมึงถอน คาสิโนมาแล้วเรื่องอื่นถ้าทำเลวทรามจามท้าก็เจอกับเราอีกครับ และพี่น้องเชื่อไหม ประเด็นสุดท้ายก่อนลงจากเวที รัฐบาลนี้ทำผิดกฎหมายหลายขั้นตอนครับ อย่างน้อยทำขัดหลัก ยุทธศาสตร์ชาติ เดี๋ยวจะมีคนไปยื่นเรื่อง ตามกฎหมายตามที่ต่างๆดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับ ผมไม่แน่ใจ หรือจะเชื่อมั่นอย่างไรว่าสุดท้ายแล้วอุ๊งอิ๊งจะไปพร้อมกับบ่อนคาสิโนนี่แหละครับ ให้เชื่อมั่นนะครับพี่น้องที่เคารพ วันสงกรานต์ เห็นได้ข่าวว่า 12 13 พี่น้องเราจะตั้งเวทีเล่นน้ำสงกรานต์กันที่นี่ ส่วนผมนั้นถ้าว่างวันไหนก็จะมาวันนั้นแหละครับ ว่างก็จะมาเยี่ยมเยียน ว่างขึ้นเวทีก็จะได้มาพูดจาทักทายซึ่งกันและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันและขอขอบคุณพี่น้องที่ร่วมยืนหยัดสู้ตั้งเวลาหลายวันมาแล้วครับ ตบมือตัวเองหน่อยครับ ตบมือตัวเองดังๆครับ เก่งที่สุด เก่งมากครับ ตราบใดที่ประชาชนยังรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเพราะกับประกาศข่าวตูมปั๊บมากันปุ๊บ ทางใต้บ้านผมมากันหลายร้อยครับ อีสานพรรคพวกผมก็มากันหลายร้อยคน ดังนั้นพี่น้องเราไม่ต้องใส่ใจว่าเราไม่มีพวก เรามีทั้งพวกมีทั้งเพื่อนและนักรบอุดมการณ์เดียวกันมากมายเพื่อชัยชนะของประชาชนครับสวัสดีครับ